สวัสดีครับผมรอบนี้เรามาเล่นดิกกี้กันนะครับผม ก็ดิกกี้มาเล่นในตำแหน่ง
Welcome to Mobile Legends!
Roaming นะครับเราก็จะออกของแบบนี้เลยครับผมวิ่งเร็วครับผมแล้ว
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ก็ เน้น เพิ่ม mana เน้นลด cooldown อะไรอย่างนี้ ไปนะครับเล่นให้มันแบบคล่องตัว
Smash them!
ที่สุด
All troops deployed!
แล้วก็ค่อยไปออกพวกของป้องกันนะครับผมของตายเกิดในช่วงท้ายๆเนาะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกเพ่งเล็งมากๆเราก็ออกพวกก่อเกิดพวกโล่เกิดได้เลยนะครับผมคืนชีพนะ อันนี้ผมมาช่วย track creep กลางให้นะครับผมนี่ช่วยตี เนี่ยมากวนให้
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
โอ้เลนกลางเป็นฮาร์รี่อ่ะดีอยู่ดีอยู่ ถ้าเล่นเป็นอ่ะคือดีนะครับผมถ้าเล่นไม่เป็นนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะ <laughs>
May I study your watch for a second?
ต้องไป ช่วยมิยะนะ ตอน มิยะก็ปล่อยให้ยืนเลนสู้กับเลสลี่ไปก่อนเลสลี่ไม่มีใครกวนอ่ะ
First blood.
เนี่ยมินชิตาอยู่ตรงกลาง ข้างบนก็1-1กันอยู่ ไม่ได้จะมีปัญหา เดี๋ยวขึ้นไปบนละ มา น่ารักนะครับ <laughs> ตั้ง
Come, let me show you my precious.
skill ที่มันกวนๆก็จะเป็น skill 2 skill 3ไว้จัดการมินชิตา มินชิตามันจะมีพวก skill ที่เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้กลางวง ทำเป็นใบเป็นใบแล้วก็อะไรอีกอะ ติด stun ติดอะไรด้วยเฮ้ยมา โดนเข้าไปครับผมโดนเข้าไป
Master Rumi is my idol.
แฟนนี่โดนเข้าไปอีก อะไรอะอะไรเว้ยโอ้โหไม่ทัน ส
Running late?
งสัยมิ ยะจะแหลมไป
Just slow down the time.
หรือไม่ก็โดนมินชี่ดึง
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับเปิดแมปให้เลยนะฮะวิธีการเช็คพุ่มไม่ง่ายที่สุดก็คือโยนระเบิดเข้าไปครับ มันโยนไกลอยู่นะไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้น
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
นี่ ดึงเหรอ นี่ ระเบิดของ ดิกกี้นะครับผมเวลาระเบิดแล้วมันได้ stack นะ มันจะมี stack ขึ้นเห็นไหมครับ ยิ่ง stack สูง damage ของระเบิดยิ่งแรงครับผมคือ
Is my clock broken?
skill เราจะแรงอ่ะเอาง่ายๆได้รองเท้าวิ่งเร็วแล้ว มิยะจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหโดนลาดด้วยหูอะไรเนี่ย โดนลาดบัฟเงิน
Master Rooney is my idol.
ทำไมมันตึงจังวะโอ้โหโดนอีกแล้ว ได้ตีแล้วด้วย
Slain the turtle.
โดนซูมโดนซูม โอ้โหเมนจี้เปิดให้ถอยออกมา มันดึงเมื่อกี้มันดึงไม่ได้เห็นไหมเลยโดนซอยฟรี มินชี่โดนซอยฟรีครับเราเปิดอันตีให้อะ มินชี่มันดึง ทั้งดึงทั้งแทงอะไรก็ไม่รู้ ติดสตันอะไรเงี้ยไม่ติด คือแก้ ทางมินชี่สบายครับผม
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
เดี๋ยวเรามาช่วยกลางก่อนครับวิ่งมาช่วยดูป่าครับปุ๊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 บ เช็คพุ่มเช็คอะไรแล้วกลับไป
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
หา มิ ยะนะฮะมิยะ โดนอีกแล้ว <laughs>
Is my clock broken?
โดนซูมโดนซูมมาโดนซูมถอยมาก่อนถอยมาก่อน โดนซูมถอยมาก่อน
Initiate retreat.
โอเค กลับบ้านครับกลับบ้าน เลือดเหลือน้อยแล้ว
Double kill.
ข้างบนนี้มีประเด็นนะเราต้องเลี้ยงให้มิยะเกิดให้ได้
Understood.
ส่วนบาดังผมไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่ เจอกับเดียร อส
May I study your watch for a second?
บาดังมันได้เปรียบเดียรอสอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเล่นเป็นอ่ะคือมันโกงอยู่แล้วครับผม เลยไม่ค่อยอะไรมากถ้าเกิดเราไปก็ยิ่งได้เปรียบเข้าไปอีก <laughs> ไม่ได้เสียเวลาครับผม
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
เราต้อง คุ้มกันมิยะให้ได้ มาแล้วครับ
An ally
เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหลิงด้องเลย
Killing spree.
เอารีบฟาร์มรีบฟาร์มมิยะ โอเค ดูเช็คพุ่มดีๆนะฮะเช็คพุ่มดีๆ
Running late? Just slow down the time.
พุ่มมันต้องมีไหม เอาเอาเข้าไปเข้าไปอู้ไม่ตายหรอกเงี้ยเลือดเยอะมาก มันใส่มันจะกด flicker หนีเปล่า เฮ้ยเยอะจังเลยวะ มา
Gather at the turtle!
นี่
Come, let me show you my precious.
เฮ้ยมาวิ่งมาวิ่งมา อ้าวอะไรอะอะไรอะซาเวีย ซาเวียก็มา เขาตีเต่าแล้วเพื่อนเขาตีเต่าแล้ว
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
มาเพื่อน ตีเต่าตีเต่า เอาอันตีไม่มาอีกประมาณ8กว่าวิ8วิ7วิโอ้ยดู อย่าเพิ่งเข้าไปโดนอันตีของมิชิตากันนะแตกแตกดิแตก เราได้เต่าครับผมนกได้เต่าแล้ว <laughs> นกได้เต่าครับผมโยนไปไหนโยนไปไหน
Your team destroyed a turret.
เอาสมุดมาแล้วครับผมสมุดมานาลด cooldown 20% นะฮะโคตรเยอะเลย
Come, let me show you my precious.
ต่อไปอาจจะออกเป็นคาถาหรือว่าคาถาไฟก่อนดีวะ คาถาไฟก่อนก็ได้มั้งทำ damage นิดนึง ช่วยในการเผา
I have a clumsy new apprentice called
โยนไปข้างๆครับผมเดี๋ยวเผื่อมันโผล่เข้ามา พุ่มใกล้ๆอะไรครับเนี่ยดึงกลับมาดิดึงมาดึงกลับมางั้นแหละ ปวดมากเลย โหพลาดได้ ไง
May I study your watch for a second?
ถ้าเมื่อกี้มีคนปิด damage ได้คือมันดีนะต้องใส่ skill หมดทุกคน ulti ก็มีไม่ใช่เหรอวะ <laughs> มันก็มีแต่ไม่มี skill พุ่งครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โยนไปครับผมโยนไป เนี่ยพยายามโยนบ่อยๆ
Master Rooney is my idol. Launch attack.
โอ้โหเฮ้ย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 ล็อกล็อกกลับมากลับมา มิยะเดินไปไหน เอา
Just slow down the time.
มิยะไหม
Free.
เอา โอ้ยตายเลยอย่างงี้จบนั่นว่าแล้ว
Kill.
เมื่อกี้มันล็อกแล้วก็เดินเข้าไปยิงเลย เผลอๆได้ก่อนที่มันจะหลุดออกนอกป้อมไปอีกด้วยซ้ำอ่ะ ตายตรงในป้อมเลยแล้วก็แบบเราเดินออกมาเลยจบ แฟนนี่ก็เติมไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
Enemy has been slain.
โอ้โห อย่างพลาด เดินหันหลัง ใส่เนาะอุตส่าห์กด skill 2ติดเนาะ
Diggy is back!
เอานี่วางไว้
Is my clock broken?
ดึงหยอกหยอกหยอกอันนี้แค่หยอกเฉยอ่ะ ผมจะไม่วางไว้ในพุ่มนะ <laughs> ให้มันอยู่ใกล้2พุ่มนี่แหละ
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
ล็อกเลยล็อกเลยแตก
Down.
ทีงี้ได้นะโอ้โหมีไปรีคอร์ใส่เขาด้วย
Destroy the turret.
<laughs> มาได้ป้อมด้วยอะ นกได้ดีนกได้ป้อมนกได้ป้อมวันนี้ ได้เงินได้เงินได้เงินมา ได้รวยขึ้นหน่อยละ
Gather at the turtle.
ต้องเลี้ยงครับผมนกนี่เป็นตัวเลี้ยงที่ดีเลยตอนนี้
Understood.
ดึงมา ให้ค่าดึงมาให้ค่าครับผม
Running late? Just slow down the time.
เกิดแน่ ลิงเกิดแน่แต่ว่ามิยะก็ถ้า ต้องฝึกหน่อยนึงนะ
Come, let me show you my
นี่โยนเข้าไป
Destroyed a turret.
เอาเลยเพื่อนจัดเลยเช็คพุ่มอยู่
An ally slain the turtle.
มาแล้วบาดังบาดังช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Initiate retreat.
ไปไปไปบาดังไป เพิ่มเลือดเพิ่ม เลือด
May I study your watch for a second?
ไม่มีหรอกไม่กล้ามาหรอก นี่คือการ Roaming ที่ดี ตรงนั้นเอ้ย มีอะไรกันวะมีอะไรกัน
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
เกิดขึ้นตรงนั้น ฮาร์รี่ได้อะ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วลิง ลิงเอาให้ไหวลิงระวังลิงระวัง อันตีเพิ่งใช้ไปอ่ะ ดึงให้ได้อยู่ได้ไหมไม่ได้หรอกตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่
Master Rooney is my idol.
ระวังระวังหน่อยนะมาแล้วมาแล้ว ulti อีก5 วิ อีก5 วิเท่านั้น ใจเย็นๆนะครับท่าน
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
เสียงน่ารักดีเนาะ บาดุงบาดุงเพิ่มเลือดนะบาดุง โอ เค
Thank you. I have a clumsy new apprentice called Einstein.
ดีมากดีมาก เลือดเต็มแล้ว สำคัญ เฮ้ยคาถาไฟมาแล้วครับผมต่อไปจะเป็นคาถา ลด cooldown นะครับลด cooldown skill ulti ด้วย
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
เอาบาดุง บาดุงเข้าคนเดียวอย่างนั้น
Initiate retreat.
เฮ้ยมึงจะเมฟเกินไปแล้วนะบาดุงใจเย็นโอ้โหไม่ลองไม่รอกันเลยแบบนึกจะเข้าก็เข้าเลยอ่ะ
Initiate retreat.
ไม่ส่งซิกส่งอะไรกันบ้างเลย
Understood.
โอ้อุตส่าห์เพิ่มเลือดให้มัน
Sorry.
sorry ซอด้วงอีกแล้วโอ้โห อะไรก็ไม่รู้
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว เอาเริ่มเข้าเลยเหรอเริ่มเข้าใจเย็นใจเย็นวางระเบิดก่อนวางระเบิดก่อน skill 2ได้ไหมได้เรียบร้อย เอามันแตกมันแตก
Running late?
เลย
Slow down the time.
เอาเฮ้ยใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วนะหนีได้เฉย แฟนนี่เหรอ แค่น่ารำคาญนะ
Triple kill! That was amazing!
โห triple kill ตึงๆครับผม มันน่าจะ warp กลับบ้านแล้วล่ะแฟนนี่
Your team destroyed a turret.
อุ้ยไปข้างบนแล้วข้างบน
Master Rooney is my idol.
เอาเลยเอาเลยเอาหลอดเลยเอาหลอดเลย จบหลอดจบหลอด
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
คือถ้าเกิดหลอดมันอันนี้เรากด ulti ได้นะ ไม่ให้เพื่อนโดนตัน โอ้โหต่อหน้าต่อตา
Monster kill!
ตายต่อหน้าต่อตา <laughs> อ้าวโดนดึงเฮ้ยใจเย็นมามามาออกมาออกมา นี่ ulti ให้เพื่อนเห็นไหม ต้องแบบนี้เท่านั้นครับผมกดเพิ่มเลือดด้วยอ้าวเพิ่มเลือดเอามินชี่อ้าวตายด้วย เฮ้ยเซ็งแต่ไม่เป็นไรครับผมเป็นไข่น้อยกวนใจไปเรื่อยครับ <laughs> รู้จักไข่น้อยไหมดิกกี้กลายเป็นไข่นะจากนกดิกกี้อ่ะ เนี่ยรำคาญนะ
Initiate retreat!
กวนไปเรื่อยครับกวนไปเรื่อยอีก10 วิจะเกิดแล้วหาที่ซ่อนก่อน
Initiate retreat!
ไปทางอื่นไปทางอื่นแวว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 มานี่ จะเกิดแล้วครับจะเกิดแล้วครับ
Your team destroyed
มาแล้วมาแล้ว โอเคเอาดิเอามันดิเอามันดิเลสลี่อ่ะเลสลี่อ่ะ เพื่อนโดนดึงตายใจเย็นเพื่อน <laughs> โทษทีนะ ulti เพิ่งมา นี่นะ ไปกับลิงก็ได้ ลิงห้าวอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เล่นห้าวนะ
Is my clock
aggressive สุดๆ แล้วก็เสี่ยงแพ้ด้วยบางที <laughs> ดีที่เดินเป็นอยู่ ฟาดเข้าไป มีสะดุ้ง มีสะดุ้ง
Come, let me show you my
ต้องแบบนี้ เท่านั้นนะฮะ
precious.
เอาไงต่อแล้วเนี่ย มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาลิงลิงลิงมาแล้วเพื่อนเพื่อนโอ้โหใจเย็นใจเย็นกำลังไปกำลังไป
May I study your watch?
กำลังไปไหวไหมเพื่อนไหวไหม ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วเพิ่มเลือดด้วยเด้งเลือดด้วยมาไง ยืน trade มันเลย แต่ว่าตายให้แล้วนะ
Flame.
<laughs> ต้องอยู่ใกล้ๆลิงครับผม คือ เนี่ยได้ไหมลิงรอดไหม ลิงรอดอยู่ เนี่ยเราพยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะเพราะว่าผมออกRoaming ใช่ไหมมันจะเพิ่ม damage กายภาพให้เพื่อน หรือว่า damage เวทนั่นแหละออกหมดละต้องพยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อนจบ เนี่ยข้อดีของการเป็นไข่แล้วก็วิ่งตามเพื่อนนะครับผมมันจะเพิ่ม buff ให้เพื่อนด้วย
Victory!
โอเค